เนี่ยก็เตียว
เคปูปูไปโพไป
เนี่ยมาได้ด้วย
ตอนนี้ไงแฮมันนี่มาแกซ่าหมอ แฮออมิเล ที่โคลนี่ เดี๋ยวเหรอกี่กูดอเจ
ปีเด้อก็มองกันเลย
จะดื้อ
นี่รู้สึกคือจะได้เลย
จะดื้อให้จะหมอนี่ไง กี่กูดอทด้วย ทำให้ตะไคร้อาด้วย
ไม่ตาหนาว
ปูตากูกูใจ เมื่อดื้อ
อืม
เมื่อ
อืมเลย
น่ะ
ตัวเดียวจะเรียนนะ
ก็ก็แบบพูดล้อเลยทีละที่พายแล้วเนี่ย
กว่าได้กว่าเดี๋ยวแม่แม่เล
ตัว ตัวรีแลกซ์เนี่ย
อะไรหน้าฝนอ่ะเอ้ยหน้าฝนนะหน้า
หน้าหนาว
หน้าหนาวเมื่อ
น่าปวดว่าเนี่ยนะ
อืม
กว่าที่ชะ
เพราะนั่นเนี่ย
เนี่ยหน้าหนาวแล้วแม่ยาเนี่ย
หน้าหนาวนะเมื่อตลาดเกี่ยวเมื่อที่ไอ้ว่าล่องเมื่อ
อืม
มาแล้ว
อีปูไปพอ เดี๋ยวกี่กูดอ ตอนด้วยทุเชด ตาอะไรบ้าง พดุจ้า ดีรักมากฮะ จีหล่อที่กลางมือหรือว่าโจพนจีหล่อละ
ใส่ทันนี้
เนี่ยเป็น
ตัว คนทอแพนี่จ้างมาแพง
ชีวิตที่
บริการดีมาก ชิวๆครับทุกคน คือโพแวโพอย่าคือมอแกซ่าเนาะอย่าว่าอย่าว่าที่มาโตฮะ เขาถอยเพราะเตือเขาเล่น มอแกซ่านี่มอแกซ่าเราเจอดูแล้วเนี่ยแล้วเนี่ย แต่แล้วเนี่ยพ่อตื้อ ได้แล้ว ลูกสะบ้านะครับทุกคน ดูดิมอแกซ่า ถ้าเราซ่าเราแต่ละเรื่อง ไม่ตัดด้วย ลูกสะบ้าครับ สะบ้า นี่ลูกสะบ้า มอแกซ่าเนาะ อืม ได้วีซี่หรือไม่ อันนี้นะครับทุกคนสำหรับ
มันได้แต่วิจะ
อันนี้ต้นอะไรวะ
ยืนแต่ดูบี้เนี่ยนะคุณน้องเดียว
อันนี้ สำหรับคนที่เป็นดูแลด้วย งูสวัสด์เหรอ เวลามันขึ้นเอายางมันทานะครับทุกคน คือมันหายเลยนะครับ พอแผลมันแห้ง อันนี้ผมผมเป็นหลายรอบแล้ว
ที่ดอกเจว่าที่หัวเนี่ยี
อ๋อมีอ้อท
บอที่ใบเล็กนี่นะ
ทีนี้เรือพอมีละเซเว่นพูลจอหรอ
อืมน่ารัก เนาะแพ้
เว
แพ้ก่อนเดี๋ยวเรามี
รอแบบมารักเกล
บอกเลย
ตั้งแต่ตัดขายดูแล้วมากเลย
เออ ขี่นะ
เย้วันเดี๋ยวเอามีเอาทีละเห็นเห็นบัวอย่าลืมนี่เนาะ
เอาเมีย
เอามีเลยจิ้วหรอเนาะ
อร่อย
จิ้วสาวก็วิ่งอ่ะ
อ๋อมีอ้อทีผู้พ่อว่าพ่อ
ชัดกว่าไอโฟนเนี่ยนะ
ลองไว้ต่อ
อืม
ไหนไหนไหน
อ่ะแล้วเขาวิ่ง
เอาเมียเอาเมีย
ชัดนะ ชัดเจ๋วแล้ว
เออความมวยโต
ปกติ
นั่นนะคืออะไรไม่ต้อง
อืม
อืมวิ่งอ่ะ
ตัวเราของแท้แล้วมั้งที่ของปลอมมั้ง ก็ได้ให้
มันดูแลเฮดละ
ให้เราเรียก
อืม
อ๋อ ที่เราเลย เจ๊
อืมไปนะ
มาในเมย์แล้วเอ๊ะ
อ่ะมีอะไรเอาตัวลูก
ตั้งแต่มีจ้องอ่ะจ้ะ
อืม
จ้องและกลางตาใช่ไหม
มีตัวบ้าเหรอวะ
ไม่คิดว่าเนาะ
แล้วมือช่องหน้าหนาวมั้ย
อืม
ขอนั่งหนาวมั้ยครับว่าหรอ
เดี๋ยวจอแอให้เปิดบอลมาหน่อยแต่เลิกท่าน้ำเกลียวเสือเต้น
น่ะ อืม
รู้ว่าพอแล้วก็เลย ดูเห็นป่ะ
ปกติที่อาจจะตีเตสตู้ได้หรอเนาะ ตอนนั้นอ่ะ แฟนดาวแต่ว่าที่อาจจะได้อ่านเลย
อ๋อเจ๊กัน
ฮะ ได้เขินเนาะ
อ่ะไม่รู้จี เว้ยเอามีก่อนนี่ก่อนนี่แล้วเดี๋ยวมาบ้าเปิดได้พัดโลกเปิดเราจอนี้เด้อ
มันตลอด
เอสซิ
ไม่ฉีดแล้วนี่
哎呀，这个在我。
ร้านขายเอานี่
ไม่ได้พิการนะ
เล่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 กระโดด
นี่กิน
อีกระโดด อืม
น้ำพระก่อนเลยนะ
อืม
บอกอ่ะ
ข้าวเหนียวนะฮะ
ที่เขาต้องซื้อมัน
ตกใจนี่นะ
อีอีเล่นคาได้ป้าคือเลย เอาวันอะไรละก็พอ เอามือตัวเล็ก
อืม เราคอยอีบ้ามาแล้วน่าเกิดกัน
อืม
เจ็บมันเปล่าเนี่ย
อืม
เอาก่อน
อยู่ก็ตลอดเดือนนะ
อืม
คือจะมาสักกันหน่อยว่า
จากที่ต้องทอแพลงๆต้องเห็นใช่ไหม
วิ่งอ่ะเนาะ
ก็จะจะได้
อ๋อบูบา
嗯，那个那个搞啥？嗯，啊不是啊啊啥子？
อืม
老五要继续，没搞啥子？
แม่ที่อาโปน่ะทำบ้านหลังใหม่กันแล้วปะ
เจ๊ก็เก็บมาบ้าง
เรื่องมือบ้านยาปะ
不是关，再包，当然，
ยาวไปเลย อืมตอนแรกบักเลยหรอมั้ง เลยเราที่เจอมา
อืม อืม
อืม
อ้าวก็
มาอากเต้ไปรีสอร์ทแนวรีสอร์ทนู่นจ้ะเต้วะล่ะเต้ไปบ้านทำไมได้เหรอ
แต่หนังบรรลุติปพี่ว่าจิ ป้าผมยอกีเป็นยอหาเขาก็ว่าเสนอว่าใช่
เหมือนเดิมนะ
อืม
มามาแล้วเส้นผัดดอกต้น
ดูสิ
เอาแบบนั้นนะจ้านะ
เดียวมา อืม
แต่หนังตีเป็นยอเดินปาตีหนังบ้าหรอ บ้านกันเลียงเนี่ยมันมันมาเที่ยวหนังบ้า
ไปกับชอบไปยัง
อ๋อบ้านกะเหรี่ยงค่ะต่างหาก
ปกญอแบบแกปกญอบ้านเตบ้านกันเลียง เพราะบ้านโมเดิร์นรุ่นอะไร
เอา
มันสั่นเนื้อมีอะไร
แต่เนี่ยบ้านกะเหรี่ยงแต่พลาแต่พลาเป็นยังไงที่ปกว่ากันว่าหรอ
แต่ เฮ้ยปกเลย
เนาะ
ไม่เป็นไร
แต่เนื้อกระดาษ ปกญอเด้อ
มุตัวเฮจานะ
เออก็เฮจานะ
อืม
กระดูกลาก
เห็น
จำกระดูกลาก
เออเอาไปก่อน
กว่าห้าเนาะ
อืม ยี่เตะตอนนั้นแกคือว่า
อืม นะ
แค่โปรดักต์เป็นเดี๋ยวแล้วก็ถ้าชอบมากก่อนแล้ว พอเอาแบบไม่ละ
เยอะ เอาไปเจ้าแบบ
ก็เอาแบบมา เราวงเตียงเป็นความหมายที่ ก็เหมือนกับเลยนะ
ตกแต่งอะไรบ้าง อย่างเซ่ที่รวมหมูด้วยเจ๊
เนี่ย
แต่ว่านั่นเลยเหรอ
แล้วกิจจอจะแล่ท่านเนี่ย
บักตัวน่าสนะบักเกลองแพ้ตัวละแพ้ร้อน
มาคือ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 
แม่นแม่นะอีในรอบบอลขีดตุย
แล้วทุกคนเลย
ตัวละฉีดด้วย
เดี๋ยวให้จอเลยก็มาปีว่านะ
อยากจะได้แบบอย่างเงี้ยนะจำ
เชื่อก็มาปีว่าคือ
อืม
ตามมานี่นะ
แต่ พูดขนาดนี้เนี่ยมาสร้างให้เราดีแล้ว ตัดฉีดแล้วอีกยอมรู้ตัดฉีดว่าคะแนนคือกว่า เป็นยอเดินคือกว่าตะบ้านวะเอาโอ้ว่า
มันก็อ้วนหรือเปล่า
กูเรื่องเหนียวมากกูบ้าไปเลย
อืมเปล่าเนี่ย
โอ้แบบนั้น
โอ้ยปะ ไม่ไปว่าปัน
อาแกแบบปเต้เนี่ยแกทรง
อ่ะโอ้ไปละคือบ้าบ้าเนี่ย
อาแกทรงก็เรื่องเจ๊จำได้
ได้ เอามันยินใจแหละเอาเผาเดี๋ยวด้วย
อืมอืม
อ่ะปูด้วยเนี่ยปูใจแกออกแบบได้คือละผสมผสานแล้วพาราโมเดิร์นเนาะ เพราะว่าในเมเตแบบสมัยก่อนจ๋าๆเนี่ย เอาพวกกับฮูดี้อย่างนั้น
แต่หลังคาในสังกะสีอย่างบ้านสมัยก่อนเดินลากอ่ะ
กูบ้านะ
เนาะ
อืม
โอ้ นึกว่าที่ไหนเนี่ย
ลุยแล้วลุยเนี่ยเดี๋ยวโทษโทษ
อืม
ลุยที่บ้านแล้ว
มีมาแล้วล่ะน่าชอเลยเลยรวยเนาะ
สอบมาก้อยเลย
ฮะ
มีมาแล้วล่ะมา
ที่
เอา
เธอมีจะไม่อะจี
เอามีแค่แรกนะ
นักเราเลยมีโทษหนักบ้าง
เอามี
แต่ละสูตรร้อยอ่ะ
มีแต่แต่แต่ช่วยอย่างมี โอ้
โดดตัวเลยซึ่งยังสักที
โอ้มาแนะนำเรื่องสาวเป็นไงนะอ๋อหายเจ็บเลยวะ สาวพยาบาลเหรอ
อ่าไปไป
เอา
เอาไอ้หำ
เชื่อเราดูอย่างเหมือนกันเลย
เออเชื่ออยู่เลย
ไอ้บอยได้เกียร์
ชื่อมีเหรอ ชื่อมีอะไร
ฮะ เออ
ไม่ได้เลย
แกชื่อมีเหรอ
มันน่าจะ
ไอ้เจ้า
ชื่อหมีอะไรกับเจ้าเลย
ว่าเดี๋ยวไม่วิลี่อ้อไม่วิลอชื่อเราสาปูเบอร์ไทยให้ลอยแฮมันยาแฮตเตะแฮบ้าลอยโอ้ยเลย ชื่อเราสาแต่แฮตลมมาเลย
อัลลอฮ์อัลลอฮ์มาเลยมั้ยละ
เดี๋ยวเอาไปเหตุหาว่ามัน
อืมอืมอยู่กับอูจอ
พี่ดื้อได้มาติดตามมาตะปูดีแล้วเนาะ
ฮะ
พี่พี่ดื้อนั่นน่ะ
พี่ดูว่าเอาว่าแกคนดังเลย
อืม
ดันจะเล่น
อ่ะไม่เป็นไรทีนี้นะยะ
เดี๋ยว
เอออ้อไม่วิลที่ตั้งเนี่ยมา
พอพอดูแล้วเหรอ
โลบะ
มันไป
apa kayak
โดยอะไร
oke he apa do ระบบ
อ่าโดยอะไรจะนะจะมาแล้วเพชร
แล้ววิดีโอแล้วน้องมาปุ่นนอกเคลนอ๋อถ่ายแต่กล้องโกโปรอะที่ผมว่าอายุมา
มันโดยอะไร
โอ้ยโอ้ยภาษาอีชาเหมือนกัน
โดโดโดย
ฮะอ๋อไม่ดู
ถ่ายทันแล้ว
เนี่ย
อ๋อย้อนเราบ้า
วิดีโอ
โดยไม่บ้าโดยไปอะไร
กาแฟ เขาก่อนเลยพอแล้วที่บอกพอแล้วเนี่ยเนาะเจเนาะ แต่เริ่มเดินพออายาคุยอยู่นะ
อะไร
เอาไว้กับเบลอละล่ะนะ
มันตะลัก ลักคือมีในตะแหลเนาะ
ตอนเราทักขึ้นมา
ตะลักคือ
ตอนเราไหนคุยแบบ
อ๋อมีวิปทีกา
เนี่ย
โอ้ รู้เรื่องอ่ะ
เออมาขับปออะไรอะไรอะไร
มันมีวะ ว่าเราสามีฮะเราคุยแล้วสองมั้ง
แต่ที่จริงทำทำการท่องเที่ยวอย่างเงี้ย
ไม่ป้ามันก็ปอมันมาเล่นเนี่ยมาเล่นเนี่ย
ฮะ
ก็ได้เงินโอเคอยู่นะนะท่านเนาะ
ไม่ได้
ได้ไร
ทำการท่องเที่ยวเพิ่งมาได้สองปีอ่ะเนาะ
เดี๋ยวเขาก่อนกลอนสู้เราทำเมียบ้านเนี่ยเนี่ยบ้าเด็ก
เดี๋ยวนี้ไหม
แล้วเนี่ยเนี่ยเราเนี่ยไม่เบื่อเราเราเนี่ยบ้าเราอาเราเรา
เออ โอ้แล้วไปเอาเหือเว้ยอยู่นะโอ้โหไม่
เดี๋ยวมันระบบปีมั้งแต่ว่าคิดว่าเรายอมปลีไปละ
เออ อนาคตอะอยากจะได้แบบระบบปิดนะแบบว่าเรียกว่าเมโดรอนเนาะ
อืม
แบบทำเป็นบ้านแล้วก็ให้เขามาเนี่ย
นี่นะ
เอาโปรโมทอะไรสมมติเช็คอี
ก็ได้แต่ทีได้
จะโปรโมทเช็คแบบ
เออ
เนเนโด
อะไรจะอากาเนี่ยมาบ้านเลยทีเล่นเนี่ยมาเวโรจ่าละบ้า
เตอมาแล้วเอาไปป่าเหรอจ๊ะ
เรื่องมันนะ
ฮะ
รูปภาพก็เราไปป่าอ่ะ
อืมเขาได้
สามสี่
อะไรมาอย่าละอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยตั้งอย่ามาแล้วเพ
สามสี่ นี่นะพวกไปบอกว่าไปยอใส่ละ ไปยอจ่าไว้ละอับลทีอันนี้อ๋อจะได้มั้ง
Review ได้มั้งแกไป
อืมแต่เลยใช่ ว่า อับลทีนี้จะเจ๋มั้งใช่
พี่เอ็มอ่ะพี่เอ็มพี่เอ็มตื้อกันในพี่เอ็มแต่เดี๋ยวละ
အဘအဘကြောတဲ့ထီနေချေချေနော်
เออนี่จะเจ๋แต่เลย
เออမဘကြောအာရ
เออมันก็จะ
ဘကြော နေချေချေလော
นี่จะเจ๋เลย
อะลาโป้เวยะ
ฮะ
ลาโป้เยอะละ
มาเราปนนี่จะเจ๋ มา
Mà bắt cha là rồi rồi mà rồi rồi.
ว่ารีวิวได้กันว่า
ဘကြောတဲ့ထီနေချေချေဘဘ
ว่าชุดเจ็บพอหมอ รีวิวว่าเอาลือ
เออ ลมาละကြောကြလားလဲကဘ လား
เออสีเหรอว่าอะไรได้เหรอ
ไอ้กิจี้กันละที
လဲနော်
อืม
ကဲအဘနချခုနချခုနေပဘောရနာဒီဒူအရမနော်
อืม
နမေဒီဒူနေထဲကအဘအကသက်ဖာနော်မနဲ့
อ่ะสีแตกเนาะ
เออเดี๋ยวစီတဲ့ဒီတော့ကျဲနေ တချေကညနေနသိရတဲလောနော် နချခုနေ
อืม
หมอ
နချူလာဝဲ မနဲ့ချပြတီနော်ဝလာတဲ့တီနေလကရမန်ဘူနော်ဝလာနေနခလီတန်ချေက ညောကီဒီပေါ်နပါလာရနေနေ နော်စပနီအမေမြချူတဲ့ဂျပနီ
อืม อืม
ဂျပနီဝါနေ
นั่นน่ะว่าบ้านน้องเห็นว่า
အဘ เออ เออ
ปีนโซวีสูรลอง
เออ
ในเกตถูแล้วมีบุลปูปาเนี่ย ถูเพชรเราเจอเราวิหรอ
เชงညနေနမဲချူအန်တလို့မာရဲပါ
Ừ.
ทำไมนั่นห้างกันเลยแหละ
อืม အဲ
Tao có rốt bạn này kia hai gói rồi.
တာကော တော့ဘာနာ ကေကေနော်
อ่าห้างกันแล้ว
တလလူဘဲအဘပါတာကလေရလာချူနော် ဘာနာ ပအဘအကဲဒီတော်လธรรมชาติเนาะ
อืมอืมอืม
နကျူလာဗီလာန မာဒတီပူပူပပကဲလာ ဗီလာနေတေခွေဝဒတီ
แต่ยายตาเป็นเลยสอแล้วก็ปีกละ แลกเลยอีกละนะ แล้วลือทีละทีละทุน
อ่ะสีอะแกสีและสีน้ำมันเหรอ
โอเคเนาะ
สีน้ำมันมาสีแต่เดือดละ
ว่าไว้ดู รีวิวไว้
À ta kể thăm mà được.
ตาแกสีน้ำ
สีน้ำเหรอ สีนะเหรอสีมาสีเนาะ <laughs> อะแกสีน้ำเหรอท่านเนี่ยนะอะตับเปล่าวินเหรอ
อแกสีเพนผ้า
เราเพ้นผ้าเหรอ
เสียคิลิแต่ด้วยก็ยืดหยุ่นหมอ
อืม
ไม่ไม่แล้วบอกว่ารู้รู้แน่เอาไว้มาบ้าเจ้าละทีอะไรก็ทอดชั่วหมอ
อืม
ทอดชั่วละ เตะผ่าด้วยนะ ไม่ตาด้วยนะแก แกเราสีสกินด้วยนะ <coughs> หมดครบรอบไป
ในเจ้าที่
နပ พี่เอ็มเนี่ยจะเลยที่บ้าพี่แต่ละเนี่ย
อืม
เอ็มมานูเอลนะ
อ่ะเออมันเลยอะ
อืม
နဖဲနေချက်ကပဲညဟထားဝရလည်းพี่เอ็มอ่ะ
อ๋อ
ဒီတတိကနော်ဝရတဲ့လောအင်မာနူเอลพี่นี่တော့တာတယ်လေအင်မာနူเอลတော့
<laughs>
พี่เอ็มเหรอหรือเปล่าทอพวก
เออ
อาคาชุโร่อยู่เหรอ
เออเนาะ
กระชูโตได้ละ
ว่าตอนแรกคิดว่าเกิดจากกินน้ำก่อนเรากันพี่เอ็มอ่ะ
อลกาไหมอ่ะ
อืม
เออเรากันพี่เอ็มหน่อย
มันแค่ว่า จะเลยที่อ๋อนี่จะกว่าจะกว่าได้ที่เชื่อกันไว้ดอก
เออหมอพี่
อลกามาตาม
พี่เอ็มเลยนะ
เออเออเรากันพี่เอ็มอ่ะหมอค่าพี่เอ็มอ่ะค่าชูจะมาได้ป่ะเนาะ
ฮะ เอ็มมานูเอลอย่าละ
ตอนนี้ผีเนี่ยอาเจ๋เราเนี่ยเลยอ้อชายเนี่ย
เออ เออ
เออเรากันพี่เอ็ม
ดาเพียเนี่ยอันกว่าอันกว่าเลยจะเชื่อกันไว้ดอกจะแม่ถ้าแม่
เหมือน เรากันพี่เอ็ม
เออนั่นเป็นตั้งกันเราไงแล้วตั้งเราไม่เราไงจอน
เออ อเมตาเนี่ยอลกา
อ๋อวันจันทร์แล้ววันพี่เอ็ม
พี่มี
อ๋อ
พี่มี พี่มีเตย
เออเรากันพี่เอ็มอ่ะ
เลยกันเลย
ตุละอีเลที่ว่าเพจเลกาเจกันนี่จะกว่าล้อกันว่า
นี่เลยกันแล้วพี่เอ็มมา
นมายะเลยนมาญอกวยนะเลยเอมานูเอล
ลองหนึ่งเลย
อีเตเอมานูเอลไปกันจ้าละ
แล้วก็พี่เอ็มอ่ะ
ตามไม่ถึงไง
โอ้ไม่อยากเขาเลิกเชกาอีปุยชั่ว
เป็นไรไหม
คีวอดเลย อีกาเลิกไปนี่
ยีน่าเชียร์ยีตายีซื้อมือกับลอย ตาแต่ว่ารู้ว่าไม่ซื้อหัวเลย
ที่ไหนเยตารุ่นไหนเลิกเครื่องซักผ้าผมเนี่ย
เดี๋ยวจอนนั้นมาเพจเป็นนี่เลยเหรอเนี่ยนะมันเพจ ยูทูบ มาบอกว่าอ่ะ
อืมเพจมาแล้วกี่
เพจมาแล้วเขียนมาโชว์รูป ยูทูบ เนี่ย
เพจเนี่ย กันเนี่ย
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวอะไรเดี๋ยว
โอ้แม่ปะ
อ๋อไม่ไปหรอเนาะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ นี่เลิกเรียนเหรอ
วันนี้เราจะมาฉลอง
สวัสดีตอนเย็น
ร้อยล้านวิว ร้อยล้านวิว
ร้อยร้อยล้านวิว
อาบน้ำกันครับ
อีก
อ่า
ทุก
อีก
ไม่แน่นะร้อยล้านวิวอาจ
คน
อีกสิบปีข้างหน้า
จะมาถึงก็ได้นะ
<laughs>
ร้อยล้านวิวนี่ อ่าไม่
อันนี้คือทุกคนคือ เป็น
ยูทูบเบอร์
คนไม่มีงานทำนะครับทุกคนตกงานหมดเลย วันๆก็เอาแต่ไปไหนไม่รู้
เอาแต่ชิว
ถึงแม้จะตกงานแต่เราสามารถทำให้แบบคนที่อะไรนะ ระดับ นายกมาได้
นี่คือ พูดเล่นๆนะครับ
ไม่ไรเนาะ
เพราะผมก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละครับ ไม่ได้ใส่เพลงไว้นะ
เพลงซึ้งแมว เพลงซึ้งเหรอคะว่า
ว่า ประเขียนประเขียนเราแคปชั่นเอา
เออถ้าถ้าเขียนโอเคเลยนะยังไงเขียนบางคนอ่ะเนาะ
ถ้าพูดนี่มันมันไม่โอเคเท่าไหร่
เดี๋ยวเลิก กลอนเนี่ยกวนในบ้านเนี่ยเนาะ
เพื่อไปตอนนั้น
จะกวนบ้าบ่
เออ
อยู่แต่งกลอนตอนนั้นอะไรอย่าง
นั่นนั่นเนี่ยแต่งกลอนบ้านเนี่ย
เนี่ย
สุดยอดแล้ว
เนอะ
กลอนเนี่ยแกแกคำสัมผัสมาแต่ว่าไอ้กลอนแปดอ่ะ
เนี่ย เดี๋ยวป้าพีแต่ก่อนนะป้าพีแชร์ใต้อ่านแล้วก็แบบคนติดตามเยอะท่าน อ่ะเป็นรูปแล้วก็เอากวดได้เลยเด็กแหละรูปปุ๋ยน่ะ
อืม
อ๋อ
บางบางคนอ่ะแบบเมียกวดแล้วเลยตัวหนังสือข้างบนอ่ะ
อืมอืม
เอาเตะได้ยังไง
อืม
กับประเด็นอ่ะก็ไปแชร์ได้ป่วย
ตอนเลยควายตลอดอะ
เนี่ย
แชร์ซี่ทารีบุ๊กเลยลบ
<laughs>
อ่ะอาตเลอมอแชร์แชร์เลยเลยแชร์ก็มือนี่นะ
เออ
เออ
คอมเมนต์แชร์คอมเมนต์แชร์อืมแต่จริงหมอ
แต่แต่แต่ชอบไหมคอมเมนต์ท่านอ่ะ
เออ
อืม
ที่จริงอ่ะทุกวันเนี่ยกว่าพิมพ์กว่าป้าพี แล้วแครอทร่วมอ่ะ
อืม
เมื่อก่อนน่ะไม่เป็นกล่องนะตอนนี้เขาแผ่ไปเรื่อยๆแผ่ไปเรื่อยๆ
<laughs> จบแผลไว้เลยเลย
แผ่เสร็จแล้วก็ให้คนอื่นเขามาเช่าอย่างเงี้ย
เออ
จบเลย
จบเลยนะ
แล้วก็ก็อาจจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า
จบเฮเอวางเนาะ
มาเลยเจ้าหน้าที่น่ะทำอะไรไม่ได้ละเหมือนซื้ออะ
อืม
โลเนาะปูเวลก็ได้เนาะคันนี้แวภาษาเต็กละด้านมีเนาะบะขัดละปกญอละดูพอวอพอละโอละทีโอละโนโอละปวกละดุนเด
เออ
เอาไว้ชูญาดกว่าถวยเนาะบ้ามเนโคละชูญาแน่ปญอไม่มากอมาแค่ว่าแน่ปญอไม่เปเฮปทีปญอไม่ใช้ปทีปญอละโดปวดุนหมอ
เออ อืม
อากมาให้ปดูปดวอละโพเชดุนแน่แวโกกอละโอเซว่าหมอ
อืม
อะโคแน่แวปบะปัดโดหมอกลดโอเจโดว่าในเซ
อืม
ปตาตะด้วยอเมโอแน่แว เอาไว้โอเซหมอ
อืม
เมเมลาตาตะดุยเมโดว่าเน่นโกลนเจโอไหนเซ เอาไว้นปุยตนนี่ว่าหมอ เอาไว้ลือปุยก็โดดหมอเขาก่อนนะ โอเคนะ
แอคชั่นเอ้ย ชื่ออะไรกันคัดนะ
คัดคัดเนี่ยในโฟ ได้มีเหมือนนะ มันพูดให้สวยหรูแค่นั้นแหละแต่ได้เรื่องเนี่ยเป้าหมายทุกคนนะแต่เกรดเจ๊หรอ
เป้าหมายสูงสุดของศิลปะ
อืม
คือเงินครับทุกคน เงิน เราต้องมีเงิน
คือลีพอละคือลี
โอ้ย เมตื่นตะลอยดาบายเซ่อืมตะคลี่นะ
ว่าวันนี้หล่อมากเลยนะนะ
อืม
หล่อมากเลยท่าน ว้าหน้าเบลออะเหรอ
อืม
เออวิวสวยนะก็ได้นะวิวนะ
อืม
เออยังไม่ไม่มาสูปิ้ง <laughs> ท่อสูเลยนะ
<laughs>
แต่ปกติก็สูอยู่แล้วเนาะ
แต่ แต่ มึงรวยไม่เท่ากูว่างนะ
เลยจ้ะ
มึงรวยไม่เท่ากูว่างอ่ะจะเลยที่เดียวชอบเปล่าแหละอ่ะโลโก้ด้วยเนี่ย
นี่ไงเรือของเรา
แพ้แพ้นะ
อืม เนี่ยแพของเราขึ้นเต็มเลยเนี่ย ว่าด้วยบัคลีโดดดูหน่อย
ชุ
หาชุดละปลื้อหาเนาะเอาไว้สารหาเลยหมอครับเด้
สาระหาเลย
อืม
อืม
หาไม่นะ
เอาไว้
อะไร แล้วตาจุกันเนี่ยบัดผ่าอาเจ
อืมอืมอืม
อืม
เอาไว้คันเนี่ยไว้ จีเลเลยหมอจีเลเลยว่าหาเนี่ยเลย
อืม
<laughs>
โอเคเนาะที่เราละ
อ่า ว่า